อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับที่ สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะนี้ก็เป็นเวลาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีหรือ สี่โมงสี่สิบ ก็ เอาไม้ไซส์กระถางหกนิ้วมานำเสนอนะ อ่าแปดต้นห้าร้อยนะแปดต้นห้าร้อย นี่ครับ แปดต้นห้าร้อยหรือสิบแปดต้นพันนะครับนี่ก็กิ่งก้านประมาณนี้ครับผมก็จะไปเร็วๆเดี๋ยวมีชุดหลังอีกหน่อยหนึ่งที่จะมานำเสนอใหม่นี่ครับแปดต้นห้าร้อยก็จะคัดคะคะไปครับนี่ หรือสิบแปดต้นพันนะครับก็กิ่งจะสั้นนิดนึงครับกิ่งจะสั้นนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่สั้นมากครับก็จะมีปนไปนี่มียาวอย่างนี้นะครับแปด แปดต้นห้าร้อยหรือสิบแปดต้นพันนะครับนี่ นี่ นี่ครับอืม เนี่ยครับประมาณนี้ครับโขดก็ใช้ได้ครับมีมีมีหลายเฉดหลายสีหลายแบบครับ นี่ ครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านลูกค้ามากๆนะครับที่เข้ามา ซื้อต้นไม้ที่บ้านเนาะนี่ แสงทองนะครับนะ ก็จะมีคะเค้ากันไปครับนี่ดอกใหม่ดอกรุ่นใหม่รุ่นเก่า เอ่อดอกบานมั่งไม่บานมั่งครับนี่ นี่ครับอันนี้เพิ่งบานอันนี้เพิ่งบานนะครับ อันนี้อึ๊บ เนี่ยครับนี่ นี่ก็ดอกสวยๆนี่ดอกใหม่ๆครับนี่ อันไหนล่ะนี่ ครับก็กิ่งก้านก็มาใช้ได้ก็ทุกต้นก็จะแตกสองแตกสามแล้วนะไม่ใช่กิ่งโดเดโดเดแล้วไปขายไม่ใช่ ครับเนี่ยครับไซส์ประมาณนี้นะครับแปดต้น แปดต้นห้าร้อยนะครับหรือสิบแปดต้นพันนะครับนี่ท่านใดสนใจก็ทักทายมา ก็ค่าส่งแปดต้นห้าร้อยก็ อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยพัสดุห้าสิบบาทนะครับ สิบแปดต้นพันก็ อี เอ็ม เอส สองร้อยพัสดุก็หนึ่งร้อยนะครับ หรือเท่าไหร่ ห้าสิบต้น สองพันห้าร้อย นะครับก็ห้าสิบต้น สองพันห้าร้อย ก็ไปโลจิสติกขอสามร้อยนะครับเดี๋ยวค่าโลจิสติกสามร้อย อ่าแล้วก็ร้อยสิบต้น ร้อยสิบต้นก็ ห้าพัน ขอค่าโลจิสติกหกร้อยนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาไซส์หกนิ้วนะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเอาอาราบิคัมมานำเสนอมีชุดสองชุดนะครับนี่ต้นที่หนึ่งนะครับ ต้นที่หนึ่งสวยๆเลยเดี๋ยวมาเดี๋ยวทยอยมา เลือกไม้กิ่งสั้นมากิ่งสั้นทรงดีมานี่ครับต้นที่สองเนี่ย กิ่งก้านทรงโขดสวยๆหญ้ามันขึ้นไปหน่อย ก็วันนี้พี่พี่จ๋าก็มาเก็บ เก็บหญ้าพื้นที่พื้นให้แต่หญ้าบนต้นไม้ก็เดี๋ยวยังครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยทำเนี่ย ก็กิ่งก้านดีทรงดีครับสวยนี่มีรอย แดดเผาเป็นหน้าหน้าทองให้หน่อยนึงครับต้นที่สองนะครับ ต้นที่สาม อันนี้เป็นใบ ใบขน อ่าเป็นอันนี้ต้นนี้ต้นแรกใบมันอันนี้ใบขนอันนี้ใบขนครับนี่ กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีครับนี่ครับ นี่สวยๆเลย ครับ สามต้นเก้าร้อยนะครับ อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยนะครับสามต้นเก้าร้อย อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยนะครับเป็น หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทพร้อมส่ง อี เอ็ม เอส นะครับชุดนี้ดีกว่า นะ อ่ะนี่ชุดหนึ่ง อึ๊บ <coughs> อีกชุดที่สองนี่ สวยๆเลยครับนี่เป็นรากธรรมชาตินะครับนี่ ดูโขดกิ่งก้านสวยๆนี่ เป็นรากธรรมชาตินะครับก็ เอาไปแต่งรากกันหน่อยลงใหม่นี่ต้นที่สอง ต้นที่สามนี่ใหญ่ๆอ้วนๆเลยครับ โอ้โหรากนี่ครับนี่รากวิ่งเต็มละรากวิ่งเต็มกระถางแล้วครับนี่ กิ่งก้านดีทรงดีโขดล่ำสันนี่ ครับก็ สามต้นเก้าร้อยนะครับ อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อย ก็เป็นพันบาทครับพันบาทรวมส่ง อี เอ็ม เอส นะครับอ่ะปะเดี๋ยวเราไปข้างหลังกันบ้างนี่ข้างหน้ามีเท่านี้ไปข้างหลังกัน เดินไปข้างหลังกันเพราะว่า ยกไม้ไปยกไม้มาไม่ไหวครับอยากขายตรงไหนก็ไปจ่อมมาตรงนั้นเลย ครับชุด ชุดขายต้นใหญ่ก็ที่ลงเมื่อเช้าก็ตามนั้นเลยครับลูกค้าท่านไหนชอบอันไหนก็ทักทายมา ครับสี่ต้นก็มีลูกค้ารับไปแล้วอ่ะ มามาอันนี้ต่อมาไซส์กระถางสิบ สิบเท่าไหร่สิบสองนิ้วเนาะ กระถางสิบสองนิ้วนะมี มีอันไหนมั่งที่ยังอยู่อ๋อ เพราะว่าคัดให้ของคุณพี่อะไรไปหกต้น ครับก็เรียบร้อยละเดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดการอยู่ข้างหลังอึ๊บนี่ นี่ครับอันนี้เป็นขาวตัวใหม่นะครับขาวตัวใหม่ขวดใหญ่ๆสวยๆเลยนี่ดู โอ้ขวดเต็มกระถางอ่ะทุกต้นอ่ะไม่ต้องคิดมากเลยครับต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองอันนี้ก็เป็น อะไรนะเหลืองราชันนะครับต้นที่สองนี่ ขวดสวยๆเนี่ยดูยังไม่ได้แต่งอะไรมากเลยครับก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ยกขึ้นมาแต่งอะไรมากมายครับ ต้นที่สามนี่ครับเป็นพญาเพิ่มทรัพย์นี่ดอกสวยๆนี่ โขดนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะเต็มกระถางมากเลยเนี่ย เต็มเต็มต้นที่สามนะครับ อึ๊บ ต้นที่สี่ นี่ครับเอ้ากระแทกแรงไปหน่อยดอกร่วงเลย เนี่ยครับ ก็เป็นเหลืองราชันนะครับเหลืองราชันตัวนี้นี่ ดอกเหลืองอันนี้หลายวันละนี่ กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีเนี่ยครับ สวยสวยมากสวยมาก ครับต้นที่สามแล้วนะ ต้นที่สามต้นที่สี่แล้วสิต้นที่สี่นี่ ต้นที่สี่ ต้นที่ห้าเป็น อ่า อะไรนะอาทิตย์ทรงกลดนะครับนี่กิ่งก้านดีทรงดีอันนี้เป็นรอยหน่อยหายเรียบร้อยแล้วครับหายเรียบร้อยขาว แห้งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็รอแผลมันสมานแค่นั้นเองเพราะว่าไม้ผ่านฝนก็จะมีร่องรอยนิดหน่อยครับนี่ครับ กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีมันเป็นด้านหลังไม้อะก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ด้านหน้าไม้สวย นี่ครับรากสวยต้นที่ห้านะครับ ต้นที่หกก็เป็นนี่ตัวนี้ อ๋อ เนี่ยผมก็เนี่ยรดน้ำวันเว้นวันนะครับเพราะว่ารดมากไม่ได้เดี๋ยวรากเสีย นี่ นี่ เหลืองตัวนี้สวยมากสวยมากเป็นรอยกะกะอ่า เป็น เป็นระฆังทองแหละแต่ว่าต้นนี้มันดอกตัวนี้มัน <laughs> เป็นรอยเป็นรอยนี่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 เอาเอาดอกที่เหมือนหน่อยอ่ะนี่ นี่ครับเป็นตัวระฆังทองแหละครับแต่ว่าอันนี้ดอกที่มันเป็นเป็นกะ ก็สวยดีครับบางทีมันก็เพี้ยนมั่งอะไรมั่งตามความเป็นจริงของมันน่ะมันจะเหมือนเหมือนแบบพิมพ์นิยมถอดกันมาเป๊ะมันเป็นไปไม่ได้แต่ละต้นก็จะมีลักษณะแต่ละอย่างของมันน่ะ เนี่ยอันนี้ฝั่งนี้เป็นกะกะฝั่งนี้ก็เป็นเนี่ยครับถูกต้องตาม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 ดอกของมัน ครับก็สวยดีครับสวยดีอย่าไปซีเรียสว่ามันต้องเหมือนเป๊ะไม่ใช่คือไม้มันแต่ละต้นมันกินอยู่ไม่เหมือนกันอ่ะคนเรายังไม่เหมือนกันสักคนเลยเนี่ยครับ คนไทยเหมือนกันแต่หน้าตามก็ไม่เหมือนกันก็เหมือนกันแหละครับต้นไม้มันก็เนี่ยเนี่ย กิ่งเดียวกันด้วยเนี่ยเนี่ยแต่สองฝั่งเนี่ยดอกคนละอย่างกันเห็นไหม <laughs> ครับนี่ครับ ก็หกต้น สองพัน นะครับหกต้น สองพัน ขอ อี เอ็ม เอส สามร้อยนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาในชุดที่หนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวขยับก่อนชุดที่สองอันนี้ อันนี้ตอลีลาของพี่อะไรนะพี่วิโรจน์เดี๋ยววันนี้ต้องคืนนี้ต้องถอนนี่ นี่พญาเพิ่มทรัพย์อีกต้นหนึ่ง โอ้โหจัดมากเลยดอก ดูดิสองอย่างเนี่ยอ่ะดอกยังไม่เหมือนกันเลยเห็นปะ เห็นไหมเนี่ยอันนี้อันนี้จะอันนี้จะบานเป็นเป็นอะไรเป็นกระจับแต่อันนี้จะบานแหล่งแฉ่ง ทั้งนี้มันคือพญาเพิ่มทรัพย์เหมือนกันอ่ะอ่า เนี่ยครับโดนแดดมากกับโดนแดดน้อยต้นไหนกินปุ๋ยมากต้นนี้จะเล็กกว่านี่ต้นนี้จะใหญ่กว่านี่ เห็นไหมต้นที่หนึ่งนะครับอึ๊บ ต้นที่สองอุ้ยอันนี้นี่โอ้โหอันนี้โขดใหญ่ วันนี้สีขาวขาวอะไรไม่รู้อ่ะ เนี่ยครับที่เห็นเนี่ยที่รู้ว่าขาวก็คืออันนี้แหละครับเนี่ย นี่โอ้โหโขดบึ้มบั้มเลย นี่ดู โขดใหญ่มากอ่ะโขดใหญ่แบบใหญ่มากอ่ะผมผมเพิ่งจะผมเพิ่งจะมาสังเกตมันนะเนี่ย แตกสามก็จริงแต่โขดโอ้โหโขดใหญ่มากอ่ะ ครับมันจะเอียงเอียงอย่างนี้ซะหน่อยแต่ว่าถ้าหันด้านนี้เป็นหน้าไม้เนี่ยมันจะดูใหญ่มากเลย ครับต้นที่สองนะครับ อ่ะขยับก่อน ตรงนี้ไม้มันเยอะ ต้นที่สามนี่โอ้โหอันนี้ก็ใหญ่ เสียบสี่ โอ้โหใหญ่เต็มกระถางเลยนี่ครับรากนี่ล้นกระถางเลยนี่เสียบสี่นี่ ครับ ถ้าต้นนี้นี่พูดตรงๆนะลีลาโขดขนาดเนี้ยถ้าต้นเดียวผมขอห้าร้อย เนี่ยต้นนี้คือใหญ่มากใหญ่จริงอันนี้ของจริงเลยคือใหญ่เต็ม แล้วกิ่งก้านลีลานี่โอ้โหสูงเนี่ยดูดิเทียบกับต้นอื่นนี่คนละเรื่องกันเลยเห็นไหม เนี่ยดูดิเทียบกันแบบแทบไม่ได้เลยคนละลักษณะเลย ไม้โขดอ้วนใหญ่กับไม้ทรงต้นสูงใหญ่ มันจะคนละลักษณะกันเลยครับอ้วนเตี้ยก็คืออ้วนเตี้ยสูงใหญ่มันได้ความสูงใหญ่เนาะ ครับนี่อันนี้ก็สูงใหญ่นี่พระรถเมรีนี่ดูดิ เนี่ยโขดอ้วนเตี้ยแต่กิ่งก้านสูงใหญ่เห็นไหม นี่ต้นที่ สี่หรือห้าแล้วไม่รู้นี่ อันนี้อีกนี่ นี่สวยไหมนี่ดูกิ่งก้านทรงพุ่มสวยมากนี่ โขดบุบบับบุบบับเลยเนี่ย แต่ละต้นของผมใครเอาไปนี่คุ้มๆครับไม่ไม่ต้องมานั่งแบบโอ้ยคุ้มหรือเปล่าเนี่ยก็เห็นเห็นวันนั้นก็ลงนี่ครับใหญ่ๆนี่ชุดหนึ่งนะครับก็หกต้น สองพัน นะครับหกต้น สองพัน เอ่อ อี เอ็ม เอส สามร้อยเท่านั้นครับขายถูกๆเลย หกต้น สองพัน อี เอ็ม เอส สามร้อยนะครับมีสองชุด ก็ของคุณพี่อะไรจำชื่อไม่ได้อีกแล้วก็สั่งวันนี้ที่เอามีม่วงด้วยก็เอาออกไปต่างหากละ ครับก็เดี๋ยวจะจัดการ ก็โอนตังเรียบร้อยจะได้จะถอนแพ็คให้นะครับก็อันนี้ก็ที่ยังมีอยู่ที่ยังเหลืออยู่ก็มีสองชุดนี้ แล้วก็ ห้าต้นห้าร้อยไปหมดแล้วนะครับครับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ก็มีไม้ เก้าต้นพันอีกเก้าต้นพันอยู่หน้านี้ตะกี้ก็ลืมแวะลืมลืมลืม ครับเก้าต้นพันนะครับก็เป็นไซส์แปดนิ้วอ้วนๆเลยแหละครับก็ใหญ่ใหญ่สวยของคุณพี่ พี่ใหม่ นะ พี่ใหม่ก็ตะกี้คุยเรียบร้อยแล้วชื่อพี่ใหม่ป่ะไม่รู้นะเออพี่ใหม่ก็รับไปเรียบร้อยแล้วเก้าต้นพันนะครับก็ถ่ายรูปให้ดูเปิดกล้องให้ดูก็เห็นก็โอเคใช้ได้ครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนชวนชมบังโตชอบไม้ใหญ่ชุดเมื่อเช้าชุดเมื่อเช้าที่มีดอก ดอกเนื้อนวลตัวใหม่นะครับแล้วก็เอ่อเหลือง อะไรนะ เหลือง แสงทองนะครับเหลืองแสงทองชุดนี้สามต้นแล้วก็ระฆังทองไปแล้วนะครับ ก็ยังเหลือชุดหน้าบ้านที่เป็นสามต้น สองพัน นะครับแล้วก็ชุดข้างหลังที่เป็นสี่ต้น สองพัน อีกสองชุดเนาะ ครับแล้วก็ชุดต้นใหญ่ต้นนี้ต้นใหญ่ใหญ่สามต้นนะ ก็สามต้นขอ หกพัน ครับครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับก็แล้วก็มีไม้ใหญ่อีกถ้าชอบอะไรก็ดูในคลิปชอบอันไหนก็วงวงมาแคปหน้าจอวงมา ถ้ารับต้นเดียวก็ราคาก็มาคุยกันถ้ารับแบบตามที่เหมาไว้ก็คือไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับต้นไม้สวยเยี่ยม อ้วนแล้วก็ให้ดอกดีครับทุกต้นดูแลดีครับไม่ใช่เลี้ยงทิ้งๆขว้างๆครับทุกต้นก็ใช้ได้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ